โอ้น้ำ น้ำใสดีตัวนี้ไหม โอ้มือนี้มาเบิ่งทีเบิ่งทางได้อพี่น้องได้อพิจารณาซอยเรื่อยผู้ใดก็ได้ นี่ก่อไฟพร้อม ที่ตัวนี้เกือบเก้าไร่เนาะครับเนาะ แปดไร่กว่าบ่
ขาดอยู่งานหนึ่งถึงเก่า
อะไรก่อ
ขาดอยู่งานหนึ่ง
ขาดอยู่งานหนึ่งก็จะเก้าไร่ครับพี่น้อง เพิ่นสิขายอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท ที่จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องก็ติดถนนสองทางแต่ว่าถนนก็ยังเป็นถนนลูกรังอยู่ แต่ว่าในอนาคตก็มันก็มีความเปลี่ยนไปได้นะครับ ที่จะพัฒนาไปเรื่อยไปเพัฒนาไปได้ มันก็จะถือไร่ละประมาณแสนกว่าบาท นะครับ
ถนนสองสองทาง
ถนนถนนสองทางติดถนนสองทาง นี่มีสาทั้งฝั่งนั้นก็มีสาพร้อม แต่บ่ได้ถ่ายไว้ ฝั่งนั้นก็มีสาน้ำ มีพากันจองพร้อม นี่ อันพ้นแก้วของเขาเจ้าก็บ่ได้มาดูแลให้คนอื่นเฮ็ดนามั้งนี่ เพิ่นให้คนอื่นมาเฮ็ดนาเพิ่นบ่เพิ่นบ่มีเวลาเฮ็ดนะครับ โอ้ดินดำดีตัวนี้แหม เออถือว่าเป็นดินดีเด้นี่ ก็เลยมาเบิ่งครับพี่น้องมามามาเบิ่งมาพิจารณาเบิ่ง นากะกว้างกันนาจะ เกือบเซนอยู่นะหรือเป็นเป็นเซนพุ่นน่ะบ่แต่ละกว้างแต่ละหนานะครับ เออนี่เขาเจ้าเกี่ยวเขาออกไปแล้วครับใส่รถเกี่ยว พี่น้องผู้ใดมาพิจารณาซอยผมเนี่ยเด้อครับเด้อหน้าแปดไร่ กับสามงานครับพี่น้อง เพิ่นสิขายหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท ผมว่ากะ คิดว่ามันก็พอเอาอยู่ดอกก็เป็นหน้าพี่น้องเจ้าของนี่เด้ โอ้ยล่มก็เลย หน้าพี่หน้าน้องนี่ล่ะ แต่ก่อนเพิ่นก็เคยไปซื้อหน้า หน้าหน้าพ่อหน้าแม่ผมครึ่งหนึงเพิ่นเคยซื้อ มาที่นี่ผมก็สิมาซื้อหน้าเพิ่นคือกันได้บัด <laughs> เออนี่ครับ เป็นหน้าสองสองบิ่งเนาะครับเนาะเป็นหน้าสองบิ่ง นี่เขาเจ้าใส่รถเกี่ยว เออดินก็เป็นดินคล้ายๆดินเกาหลีตัวนี้ ปรับปรุงเล็กน้อยนี่โว้ย ถ้าตกลงราคากันได้นะครับพี่น้องเด้อ ผมอยาก ขอความคิดเห็นพี่น้องบ้านเฮาว่า มันสมควรบ่ พอซื้อบ่ไร่ละแสนกว่า แปดไร่สามงาน ขายหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท โอนคนละครึ่งค่าโอนนะครับ ดินก็ถือว่าโอเคอยู่มันก็น่าขี้หิน ขี้หิน แต่ว่า บ่เป็นหยังเรื่องเฮ็ดนานี่ปรับปรุงได้ เฮาศึกษาเอานำเกาหลีเฮาปรับปรุงได้นะครับพี่น้อง เรื่องดินเรื่องหยังเนาะ หน้าขี้หินนี่เวลาขุดสระขุดหยังมัน มันสิขุดน้ำอยู่เนาะครับเนาะนี่ เดี๋ยวไปทางหลัง มีสระหน่วยหนึ่งอยู่นี่ สระหน่วยหนึ่งก็อยู่ฝั่งทางพุ่นติดทางนะครับติดทางทั้งสองทาง ถึงมันจะเป็นทางไอ้ทางหินก็ตามแต่ว่า ก็คือว่าติดติดทางสองทางนั่นแหละ ผมก็มักว่ามันติดทางทั้งสองทางเพราะว่าในอนาคตนี่ ถ้ามันมีทางมีหยังเขามีไฟเขาแล้วมันก็สะดวกครับพี่น้อง พี่น้องคิดว่างได้กับพิจารณาซอยผมเลยนะครับเด้อ หน้าก็ให้ไงดูถือว่าเพิ่นเฮ็ดได้ให้ไงอยู่ ก็มีพ่นมีหยังมีต้นไม้ต้นหยัง ผมคิดว่าถ้าถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนไปได้ถ้าได้มาอยู่อีหลีกะ ผมก็จะปลูกต้นไม้ซะฝั่งหนึ่งส่วนทางหนึ่งปลูกต้นไม้ ผมมักต้นไม้ครับพี่น้อง นี่หน้าเขาเขาแง่เขาเจ้าประท่านเกี่ยวนะครับเนาะอีกหน้าอีกทงหนึ่ง อืม นี่แหละหน้า อีสานบ้านเฮาก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ราคาก็อยู่ประมาณนี้พี่น้องผู้ใดมีความคิดจังไดก็ แนะนำได้นะครับเด้อ ขอความคิดเห็นนะครับ มานอกก็เพราะว่ามีได้ซื้อให้ซื้อหน้าไว้น้ำเพิ่นเนี่ย เพราะว่ามีนั่นมีนี่เป็นสมบัติจักหน่อย ผมมักซื้อทรัพย์สินครับผมบ่มักซื้อหนี้สินครับ ฝากแนะเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมีความคิดเห็นจังไดก็ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ